เอารถ เอาเอาสักรถแบบแจงๆอะนะให้มันเป็นเวลาถ่ายรูป
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ เป็นไปตามนะที่ ลุงกับป้านะฮะ ตั้งใจนะครับ วันนี้อยากจะนะขึ้นนะทั้งฉัตรทั้งหกต้นนะครับ นะให้สมบูรณ์นะเรียบร้อยสวยงามนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะนะครับ นะแล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเราเนาะนะก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะแม้แต่ลุงช่างเองนะก็ลงมือด้วยตัวเองนะในการเย็บ นะผ้าขึ้นต้นฉัตรนะครับผมนะ จนมาถึงช่วงค่ำเนาะนะฮะตอนที่แอด เสือเด้งนะไปตลาดนะครับ จนกลับมามาเตรียมอาหารนะก็ นะมาอีกทีหนึ่งนะฮะก็นี่นะครับเรียบร้อยสมบูรณ์ สวยงามนะสำหรับนะฉัตรเงินฉัตรทอง นะทั้งหกต้นนะแล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับคู่ด้านหน้าสุดนะฉัตร เจ็ดชั้นนะครับผมนะ คู่ที่สองตรงกลางนะฉัตรเก้าชั้นนะครับผม นะแล้วก็นะคู่ที่สามด้านในสุดนะครับ ฉัตรสิบหกชั้นนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะเดินดูนะ รอบๆนะแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่นะเดินขึ้นไปนะที่ลานหลวงปู่ด้านบนเลยนะฮะ แล้วก็มองย้อนกลับมานะฮะ จะสังเกตเห็นว่านะฮะ โต๊ะหรือแท่นบายสีนะครับ หรือเวทีบายสีนะหรือ สนามบายสีนะครับเพราะใหญ่มากเนาะนะครับ นะอยู่ในจุดที่นะมีความสวยงามทางด้านทิศเหนือนะครับ นะวันนี้ก็ได้ นะเห็นไปในคลิปแล้วนะครับผมนะครับ นะว่ามาจากความร่วมมือร่วมใจแล้วก็ นะเราใช้ประสบการณ์นะจากการทำตลอด นะสามปีที่ผ่านมานะมาประยุกต์มา apply นะฮะ นำมานะให้การทำงานในปีนี้นะครับที่ นะจำนวนคนที่ลดน้อยลงเหลือไม่กี่ช่องเนี่ยนะครับ รวดเร็วได้นะ มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะ
มาต่อภารกิจ
จำได้ว่าเมื่อปีก่อนๆเนี่ยนะเราขึ้นต้นฉัตรตอนวันที่ นะช่วงวันที่สี่ที่ห้าเดือนธันวานะครับ นะแต่ปีนี้นะฮะขึ้นเร็วมากเนาะนะฮะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ
ไฟมันระเบิดระเบิด แต่แต่เฮานางแกนะ
แม่ค้ากินอะไรเหรอ อะไร กุ้งเหรอ ว้าว
ไข่กุ้ง
โอ้แม่ค้ากินกุ้ง
โอ้ย
ใครย่างให้อ่ะ
หมูเหรอคะแม่นจ้ะเขาหมู
ย่าง ย่างเองเลยเหรอแม่ค้า อืม อ้าว
อ้าวเบ๊ปวดเยี่ยม อืมบอกเบ๊ปวดเยี่ยม
อือนะฮะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ลุงช่างนั่นเองนะครับผมนะลุงกับป้าจัดให้นะครับผม นะมีหมึก
ไอเปิดปิดหมดแล้ว
มีกุ้งแล้วก็
จนเปิดน้ำ
คอหมูย่างนะครับนะฮะส่วนน้ำจิ้มก็แน่นอนนะฮะเชฟเสือผ้าป้ายนะครับผมนะฮะ
เปิดน้ำ
ทำแซ่บเวอร์จริงจัง
แซ่บใช่ไหม
อืม
เผ็ดไหม เผ็ดนิดหน่อย นะฮะที่ต้องทำเผ็ดไม่ใช่อะไรนะเนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ นัวอร่อยเกินไม่ค่อยเผ็ดแป๊บเดียวน้ำจิ้มหมด กะละมังวันนี้ก็เลยเพิ่มพริกนะให้มีความเผ็ด นะครับแต่ก็ยังนะนัวเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ อื
ไฮไลท์คืออยู่ที่หัวเพราะหัวมันเยอะมาก
ม อืม
กุ้งน่ะ
<laughs>
ไหนลองชิมหน่อยดิเนี้ยมันเป็นยังไง
ทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเรากินกุ้งเนี่ย เอฟ ซีจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ย่าเอาต้องอมให้มันเป็นไง
เอฟ ซี บอกว่า
ฮะ
เก็บไว้ให้น้องปุ๊ด้วยเก็บไว้ให้น้องมิวด้วยนะนะฮะแต่วันนี้ไม่ต้องเก็บนะฮะเพราะกินก่อนเลยนะครับกินก่อนกลับนะฮะ
กินก่อนเขาเลยนะเนี่ยโอ้โหกินก่อนลูก
เออ ให้สิทธิพิเศษเลยนะฮะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าวันนี้ ปุ๊กับมิวจะ ไม่ได้กินนะฮะ ไอ้ยะนี่นะครับ
นี่นี่อันอันแค่นี้ได้ไหมนี่จะเอาเข้ามาให้น้องโอมก่อน
เอาไหมหรือเอาอะไรจ๊ะ
ตอนนี้นะฮะ
ไม่มีตังค์มานั่งบอกเฮ้ย
ปุ๊ก็จะมาย่างกุ้งกินแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะก่อนกลับบ้านนะนะครับ
โอ้โหกว่าจะสุก พอดีแหละ ขาชาไป มันอยู่ตังอยู่ไอ้หมองกุ้ยแบบ อยู่สะเลยหมองกุ้ย
ทางนี้ก็จะเป็นเมนูคอหมูย่างนะครับ
ไม่ได้คอ
เสือวันนี้นันทนาการจาก
เอาเขาไม่ได้คอเหรอ
สัน
เสือ
ฮะเขาเรียกอะไร
นันทนาการจากใคร
สัน
สันอ๋อผู้ใหญ่ใจดีครับผม
อืม
นะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะชื่อลุงช่างนั่นเองครับผม
อ๋อ ผู้ใหญ่ใจดีชื่อลุงช่าง
<laughs>
ลงคุยลงคุยเนาะเอาคุยกับมัน
มิน
ตัวเองดี
มินจะนั่งตรงไหน
เขาเรียกจิกใครนะ
ปูเสือนั่งไหมเรามานั่งปูเสือตรงนี้ไหมอ่ะ เออ
คืออะไรคุณอธิติยาคืออะไรเนาะมินน้อย
อ่าที่นั่งของเรานะฮะ
มีที่นั่งแล้ว
อ่านั่งตรงนี้แหละ
แล้วมีที่นั่งย่าง
ไม่ต้องนั่งใกล้มากเออโอเค ตรงนี้แหละ เออ
เปิดนั่งด้วยไหม
ไม่ได้
ไว้
ตามันไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาเอาตี
มันบ่ได้มันบ่ได้
มาหน่อยตะลี
มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะเลยคอยบอกแล้วว่ามันไม่ได้
เปลี่ยนเตากันไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มันก็เหมือนเดิม
มาใส่
เพราะว่ามันไอ้นี่
ต้องหากี่เท่ามาใส่
ลายอยู่นี่มันเป็นน้ำมัน
เธอจะช็อตเธอช็อตจะอวยพรอุ้ยดูแอดมินบ้านเขาดู ดู
โอ้บ้านแอดมินอยู่กับใครเนี่ย
ตรงนู้นนู่น
ไม่อยู่ไม่ให้อยู่บ้างเลยอ่ะ
อยู่กับใครบ้านนี้
โอ้โหเต็มจอเลย
หืมอยู่กับใคร
ดูบ้านเขามีประตูเข้าด้วยนะ
เออ
เข้าเด้อ
มินให้พี่เข้าเลยไม่ได้
โอ้โหเฮีย
ใครไป
เอาเอามาเข้า
หนึ่งร้อยล้านเฮ้ย
เอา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 
ดีนะตะกร้ามันคม
เอาเตาว่าอีก
แย่
อ่า
โอ้โทรศัพท์โอ้โห
ไม่โทรศัพท์มันเพิ่งจะไหลลงที่เรานั่นมันไม่ได้โดนกันนะ
ทำไมไม่ก่อเตาไอ้ถังน้ำมันนั่นมันกว้างกว่า
อ่ะอี
ไงครับ
โอ้ไม่เจอกันนานแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
มือก็หยิบมันขึ้นไปห้างบ่อย
ฮะ
เนี่ย
เหมือนไม่เจอกันนานเลยเนาะ
แล้วเอาพลาสติกอะไรใส่ดิน้ำมันบ่หยุด
มันหมู
คอหมูมันจะเป็นมัน
ทำไมไม่ไม่ไม่เอาตัวนั้นอ่ะ ถังตัวนั้นอ่ะถังน้ำมันอ่ะมาทำเตาหน่อยไหมอันนี้
ย่าเขาก่อสองเตาเนี่ย
มันต่อไปมันเล็กไป
มัน
โอ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก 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 อืมไปยกเตามาหน่ะขาเตาสูงๆนะไปยกมา โอ้
ได้อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลครับ
ยกเตาดิไป